หลายคนอาจสงสัยอัพไส้ในคืออะไร ทำไมผู้เล่นหลายคนถึงไม่อัพค่าพลังที่สูงที่สุดของนักเตะ แต่กลับไปอัพให้พลังรวมมันลดลง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกครับ ยกตัวอย่างนะครับรุม105นะ บางคนเนี่ยก็ไปเล่นสาย 104 103 นะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้วก็คิดว่าทำไมเขาไม่อัพให้ถึง 105 105 เก่งกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมจะบอกอะไรให้อย่างนะครับ การที่ overall หน้าการ์ดมันเยอะเนี่ย105 110 เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะเก่งกว่าการที่เราอัพไปเน้นไส้ในนะครับ คนที่เล่น 104 103 นะครับเขาอาจจะไปเน้นเล่นเฉพาะทางนะครับ ยกตัวอย่างนะครับลุมล่างนี้นะ อันนี้คือการอัพ auto นะครับ ค่าพลังก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ ส่วนนี้ก็คือลุมสายทำชิ่งนะครับ เห็นไหมสังเกตว่าเขาก็จะไปเน้นพวก speed ต้น speed แล้วก็จบสกอร์ พวกครองบอลก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็คือเน้นทำชิ่งให้วิ่งอย่างเดียวนะ overall โดยรวมมันก็จะลดลงนะครับ ต่อมานะครับสายเลี้ยงบอลนะ ก็เห็นได้ว่าการเลี้ยงบอลการหมุนตัวเนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับ overall ก็จะไม่ถึง 105 นะ ก็จะลดลงมาเป็น 104 นะครับ เห็นไหม จุดประสงค์หลักๆ ของการที่ไม่ได้อัพตัน overall สูงสุดของนักเตะนะครับ ใครหลาย ๆ คนนะ ก็จะเป็นการอัพเน้นใช้งานนะครับ เน้นตามจุดประสงค์การใช้งานของตัวเองนะครับ ก็ตามที่ผมได้พูดไปนะ บางคนเน้นทำชิ่ง เน้นครองบอล เน้นเลี้ยง เน้นจ่ายเงี้ยเขาก็จะไปอัพเน้นค่าพลังนะตรงนั้นเป็นพิเศษนะครับ จึงทำให้ overall เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงที่สุดตามหน้าการ์ดนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครอยากได้สายสวยงามก็เน้น overall หรือว่าชอบเอามาเน้นใช้งานให้เข้ากับรูปแบบการเล่นของเรานะครับ ก็อัพเน้นไส้ในไปนะครับผมนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยหายสงสัยได้ไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ